สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มพุทธคุณนะครับวันนี้ใช้ชมสมเด็จบางขุนพรหมอีกชุดหนึ่งนะครับ เป็นพระที่จมน้ำอยู่ในกรุนะครับบางขุนพรหมก็มีสภาพนี้ด้วยคือพระที่จมน้ำนะครับ เห็นไหมของเก๊เขาก็ทำพระจมน้ำได้เหมือนกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมให้ดูนะอันนี้องค์แรกนี่ เช่นเคยครับขวามือนี่เป็นพระแท้องค์นี้จะเป็นพิมพ์ฐานแซมเห็นไหมที่ผมบอกเมื่อวานฐานคู่เป็นห่วงจำได้ไหมฮะ คลิปที่แล้วอ่ะแต่ฐานแซมนี่จะทึบแต่มีเส้นขีดคล้ายๆฐานคู่เหมือนกันนะครับแต่เขาดูกันที่ตรงนี้นะครับ ส่วนองค์นี้ก็ เหมือนกันนะครับน่าจะเป็นฐานแซมเหมือนกันเนี่ยเห็นไหม เป็นเส้นทึบแล้วมีเส้นนะครับ วิธีดูก็คือตรงเข่าเนี่ยช่วงนี้จะมีรอยเว้าถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่เนี่ยจะเป็น หน้าแข้งจะตรงเป็นเส้นตรงนะครับอันนี้ก็เว้าเหมือนกันนะครับก็คือเป็นลักษณะของพิมพ์เดียวกัน นะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับส่วนนี้ก็เป็นพระเก๊ นะเห็นไหมเขาทำถลอกปอกเปิกให้เหมือนกับโดนน้ำกัดเซาะอะไรเนี่ยเขาทำได้เหมือนเลยนะฮะ อันนี้ให้คุณดูเห็นไหมเป็นเหมือนน้ำกัดเซาะคาบกุเนี่ยเหมือนแต่นี่ของแท้เป็นอย่างนี้ <laughs> ฮะเพราะนั้นถ้าเราเปรียบเทียบดูของแท้สององค์นี้คุณจำแนกได้ไหมว่าองค์ไหนจะเป็นบางขุนพรหมองค์ไหนจะเป็นสองคองเห็นไหมฮะ อย่างที่บอกไงอันนี้ออกโทนสีดำๆนะอันนี้เป็นลูกหม้อบางขุนพรหมแน่นอนนะอันนี้จะเป็นสองคองหรือเปล่าเป็นโซนสีน้ำตาลนะครับองค์นี้จะมีตาหลังวัดด้วย ตาวัดอยู่ข้างหลังนะซึ่งพระไหนที่มีตาข้างหลังเนี่ยตาวัดข้างหลังเนี่ยจะมีราคาสูงกว่าไม่มีตานะครับ ในที่เขาเล่นหากันองค์นี้ไม่มีตาเนี่ยที่ผมบอกไงเห็นไหมฮะเขาทำน้ำเซาะกัดเซาะได้ <laughs> อันนี้ไม่มีข้างหลังมีหน่อยๆนะเป็นน้ำกัดเซาะเป็นบงๆนะฮะแต่นี่น้ำกัดเซาะของจริงเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้จมน้ำจริงๆนะเป็นเหมือนกับ เขาเรียกอะไรตะข่ายอ่ะอันนี้ก็ทำเป็น <laughs> นะของเก๊เขาทำผมนึงบอกไงของเก๊เขาฝีมือไม่งั้นเขาหลอกเราไม่ได้หรอกนะครับแล้วยิ่งที่ พระพวก ที่เขาทำกันอ่ะ มาปล่อยนะครับ เป็นเก๊งานฝีมือระดับฝีมือมากๆบอกเลยนะฮะเพราะนั้นวิธีเดียวที่คุณจะรู้ได้คือการแตะถ่ายพุทธคุณของผมเนี่ยนะครับแล้วก็ไม่ใช่เหวี่ยงแขนเหวี่ยงขาที่รู้อยู่คนเดียวอาจารย์เขารู้อยู่คนเดียวว่าแท้หรือไม่แท้เขาก็บอกให้คุณเชื่อว่าแท้หรือไม่แท้ทำท่าทำทางให้คุณดูนะครับ แต่ของผมเนี่ยสามารถที่จะนำพุทธคุณไปวิ่งในแขนคุณในร่างคุณได้ให้ดูนะฮะ สวยไหมฮะชัดๆเลยโอ้โหนี่ชัดมากนะ พิมพ์ฐานแซมคาบกุนะพระลักษณะพระจมน้ำอันนี้เขาก็ทำเหมือนเห็นไหม สวยไหมล่ะ ถ้าคุณ ไม่รู้ว่าพุทธคุณมีไม่มีเนี่ยคุณก็คิดว่าเฮ้ยน่าจะใช่แล้วเนี่ย